สวัสดีค่ะ วันนี้ปองก็จะพาทุกคนมาต้มข้าวโพดนะคะ นี่เป็นข้าวโพดหวานที่ปองซื้อมาจากห้างที่ฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าห้างกองแฟนั่นเองนะคะ ข้าวโพดอ่ะ ฝักนี้ปองซื้อมาในราคาฝักละ ยูโรกว่าๆนะคะ ก็ถ้าตกเป็นบ้านเราก็ประมาณ สามสิบห้า บาทเกือบสี่สิบ บาทนะคะฝักหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาต้มข้าวโพดนะคะ อยากกินข้าวโพดต้มค่ะ ไม่ใช่ต้มสิปองต้องนึ่งสิ เอ๊ะหรือปองจะนึ่งดีกว่านะคะ หรือว่าจะต้มดีคะ เอาในปอกเปลือกมาเนาะพี่น้องก็จะได้นึ่งกันตัว จะเปลี่ยนใจไหม แต่ว่าปองอะข้างหม้อไว้เรียบร้อยสินึ่งหรือสิต้ม พี่น้องจะว่าให้จังใดดี ก็ต้มดีกว่าเนาะ ว่าแต่ปองอุตส่าห์ใส่ซึ่งไว้เรียบร้อยแต่ต้มก็ได้วะ เปลี่ยนใจไหม เด้อพี่น้องอยากกินข้าวโพด อยากกินข้าวโพดต้มนะจ๊ะ โอ้ฝักหนึ่งอันฝักหนึ่งต้มแบบมีเปียกกับต้มบ่มีเปียกดีกว่านะจ๊ะว่าไหนสิแซ่บกว่ากันเนาะพี่น้องจ๊ะ ค่อยเปลี่ยนใจกลางคันนะคะ โอเค ฝักหนึ่งต้มแบบว่า ซื้อมาสองฝักจ้ะ ฝักหนึ่งปองสิต้มแบบมีเปลือกกับอีกฝักหนึ่งปองสิต้มคาเปลือกเด้อมาเบิ่งนะว่าไหนสิดีกว่ากันพี่น้อง ซื้อมาแต่หมู่บ้านอะไรจ้ะ ข้าวโพดเขาฝักงามดีอยู่ เดี๋ยวก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะนี่คุณบอกว่าคุณบอกว่าไม่น้ำมันหูนะคะ พอดีป่ะนี่ ข่อยก็ใส่น้ำหน่อยอะพี่น้อง โอ้ยมันไหนง่ายโพด จะมันแนวได้ หม้อน้อยโพดป่ะพี่น้องจ้า ก็เป็นหยังค่อยพลิกเอา ขี้ข้านเปลี่ยนหม้อใหม่แล้วไม่ได้ต้มแล้ว ข่อยก็แต่อยากหัวแต่พี่น้อง เอาปิดฝาจ้ะ ว้าวนี่นะคะข้าวโพดต้มก็สุกแล้วนะคะ มาลองชิมกันเลยว่าจะเหมือนข้าวโพดไทยหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ข้าวโพดต้มฝรั่งก็สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ มาลองชิมกันเลยนะคะว่าจะอร่อยวะ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บคือข้าวต้มโพดบ้านเฮาเลยจ้ะ อืม อืม เมื่อได้กินข้าวโพดต้มมันสิมาก่อนนะคะปกติ ซื้อแต่ข้าวโพดกระป๋องนะแต่มาเทใส่แล้วก็กินแล้ว อืมห่อนห่อน พี่น้องเบิ้ง ข้าวโพดต้ม เม็ดตรงดีดีจ้ะ อืมอืม แบบ <laughs> How to แห้งข้าวต้มโพดยังไงให้ท่าสวยๆนะคะ วันนี้จะมาแห้งข้าวต้มให้ดูแบบสวยๆนะคะ เออ ฮ้อน หืม จะเห็นยังไงมันก็ห้อยเนาะ อืม มาเห็นข้าวโพดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ให้ดูนะคะ เซ็กซี่เพื่อจะห่อน แซ่บแซ่บ อืม แซ่บจัง อืม ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเบิ่งมาข้าวโพด เม็ดตึงดีดีเต่งตึงมากค่ะทุกคนค่ะ ข่อยหูแล้วแบบนี้ ก็ค่อยซื้อมาต้มยักจังเขาเห็นแต่แกะกระป๋องกินเออ ต่อไปต้องซื้อมาต้มกินบ่อยๆแล้ว อย่างมันมาแสบเนาะ ข่อยหูแล้วอ่ะ อ๋อข่อยอยู่นี่มาตั้งหาหกปีก็หูจักแนวแสบ ลองทำอะไรลองมาแห้งข้าวโพดให้ดูค่ะ แห้งข้าวโพดยังไงให้ตาเหลือกนะคะ ทำแบบนี้เหรอ ไม่แห้งข้าวโพดแบบ ให้ตาโตๆไม่แห้งข้าวโพดแบบหลับตานะคะ อืม แห้งข้าวโพดแบบเหลือกจ้ะ อย่าลืมนะคะ กระดิ่งค่ะ คุณได้กระดิ่งเนี่ย แบงคอกไทยแลนด์คุณได้ค่ะว่าธรรมดานะคะ กระดิ่งนี้นะคะ มีคนบอกว่าอยากได้กระดิ่งปองนะคะกระดิ่งอันนี้แฟนปองน่าจะซื้อมาจากกัน เอ็ม บี เค นะคะปองไม่แน่ใจเพราะว่าแฟนเป็นคนซื้อมานะคะเขาเอามาตกแต่งบ้านนะจ๊ะปองแต่ก็ของเขามา กดกระดิ่งเล่นเฉยนะคะ ค่ากิน เป็นข้าวโพดแบบตาโตๆห้ามหลับตา
คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ แค่มา ลองต้มข้าวโพดฝรั่งเบิ่งอยู่ฝรั่งเศสมา หกปีบ่เคยซื้อข้าวโพดมาต้มกินจักเทื่อเคยแต่ซื้อแบบกระป๋องมาเท แล้วก็ตักกินนะจ๊ะข้าวโพดกระป๋องแหม บัดนี้มื้อนี้เอิ้นก็ลองลองซื้อข้าวโพดอันนี้มาลองเบิ่งก่อนนะมันสิคือข้าวโพดต้มบ้านเราบ่ซั้น ปรากฏว่าต้มแล้วแซ่บคือข้าวโพดบ้านเราเลยจ้า ข้อยไปอยู่ไสมาหกปีข้อยคือบ่เคยซื้อมาต้มกินต่อไปสิไปซื้อมาต้มกินดูเด้อจ้า แต่ก่อนจะไปก็เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาดูแล้วก็ เลี้ยงวัวน้อยซอยปองจักโตแหน่เด้อจ้า <laughs> ติดปากว่าเด้อ ก็ขอขอบคุณใดๆนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่ากดหัวนิ้วโป้งลงนะคะ ผู้ใดกดหัวนิ้วโป้งลงขอให้เยี่ยวรดที่นอนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กริ๊ง Mean heart for you all. Thank you for watching. <laughs>